สวัสดีค่ะแพนด้านะคะ วันนี้นะคะแพนด้าก็จะมาให้ดูนะคะ คลิปนะคะการสร้างรายได้ด้วยมือถือเครื่องเดียวนะคะ กับแอปมีตังนะคะ ว่าจะสามารถสร้างรายได้เป็นวินาทีจริง ๆ หรือเปล่านะคะ ดูคลิปนี้
เรามาดูกันค่ะว่าแอปมีตังนะคะ จะสร้างรายได้ให้เราได้ยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าแอปมีตังของเรานั่นเองนะคะ เสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบ แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าแอปของเราเองนะคะ จะเป็นส่วนตัวเลยนะคะ แล้วก็กดไปที่กระเป๋าเงินนะคะ เราจะมาดูรายได้เป็นวินาทีกันค่ะ นี่ค่ะ รายได้เข้าเป็นวินาทีจริง ๆนะคะ รายได้โอนเข้ารัวๆนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ น่าทำและก็น่าสนใจในการสร้างรายได้ในช่วงนี้เลยนะคะ ถ้าสนใจกดลิงก์ด้านล่างลงทะเบียนเข้ามาได้เลยนะคะ
โอ้โห เห็นไหมคะว่ามันสามารถสร้างรายได้เป็นวินาทีได้จริง ๆนะคะ จากแอปมีตังของเรานั่นเองนะคะ เพียงแค่ลงทะเบียนลิงก์ด้านล่างนะคะ เข้ามาศึกษาแล้วก็เรียนรู้ดูก่อนได้เลยนะคะ เรามีสอนงานฟรีด้วยนะคะ สอนสร้างรายได้ฟรีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวพบกันนะคะ เดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ